ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะพูดถึงวิธีการใช้เพชรให้คุ้มค่าของเกม Cookie Run Tower of Adventure นะครับ คือหลังจากที่ผมเล่นเกมนี้มาได้เนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดใช่ไหมครับ ผมก็เคลียร์พวกเนื้อเรื่องเคลียร์พวก กิจกรรมต่างๆอะไรไปได้เยอะแล้ว ผมก็พอจะมีแนวทางการใช้คริสตัลหรือก็คือการใช้เพชรอยู่นะครับ ก็คือตัวเกมนี้เนี่ยเวลาเราตะลุยด่านเนี่ย เวลาเราผ่านด่านครั้งแรกหรือผ่านตามดาวที่เกมกำหนดเนี่ย ก็จะมีการแจกรางวัลเป็นตั๋วสุ่ม หรือตั๋วสุ่มไม่ว่าจะเป็นตั๋วสุ่มคุกกี้หรือตั๋วสุ่ม artifact แต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่ได้แบบว่าแจกเยอะขนาดนั้นก็คือตัวคริสตัลนะครับ คือมันไม่ได้แบบว่าขนาดแบบหูยแบบอยู่ดีๆเพชรเด้งมาเป็น 5-6 หมื่นไม่นะ เพราะว่าถ้าที่ผมลองดูเนี่ยมันไม่ได้เด้งเยอะขนาดนั้น ไอ้ที่เยอะจริงๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตั๋วสุ่มทั้งตั๋วสุ่มคุกกี้แล้วก็ artifact ฉะนั้นเพชรเราก็จะมีจำกัดอยู่นะครับสำหรับตัวคริสตัลเนาะ แล้วก็ในโหมดอื่นๆเนี่ยที่มันเล่นได้พวกรายวันอ่ะเช่น raid boss หรือรอยแยกแห่งหอคอยอะไรเงี้ย โหมดพวกเนี้ยมันไม่ได้มีการแจกคริสตัล ฉะนั้นคริสตัลเกมนี้มันอาจจะมีค่อนข้างจำกัดหน่อย ซึ่งหลายๆคนเนี่ยหรือเวลาคนเล่นเกมแนวๆเนี้ยก็อาจจะเอาคริสตัลเนี่ยไปสุ่มกาชาทั้งหมดเลย ซึ่งผมคิดว่าไม่ได้เห็นด้วยขนาดนั้นกับการเอาคริสตัลไปใช้ในการสุ่มกาชาทั้งหมดนะครับ คืออย่างในตอนนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด 5-6 ตู้ใช่ไหมครับ ถามว่าพี่ตู้ไหนควรกดบ้างไหมพี่ ผมคิดว่าตู้ในการใช้เพชรถ้าจะเอาเพชรไปสุ่มเนี่ย ผมว่าจะเป็นตู้ raid คุกกี้เนี่ยจะดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือเข้าลายหรือในอนาคตถ้ามีตู้ใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ ส่วน Artifact เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ความสำคัญรองลงมา ฉะนั้น Artifact เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องเอาคริสตัลไปใช้นะ ผมก็ไม่เคยเอาคริสตัลไปสุ่ม Artifact เลยนะ ไม่เคยสักตู้เลยนะ นี่คือแบบว่าใช้ตั๋วฟรีจากกิจกรรมมาตลอดนะครับ แล้วก็ตัวคุกกี้ตัวสุ่มคุกกี้เนี่ยมันก็จะมีตู้ธรรมดากับตู้ raid ใช่ไหมครับ ซึ่งไอตัวที่เราลงเนื้อเรื่องเนี่ยที่มันแจกๆเนี่ยจะเป็นตั๋วของตู้ธรรมดา อันนี้ผมว่าได้เท่าไหร่ก็สุ่มเลยก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะดองเผื่อรอตัวใหม่ในอนาคตมาไหมพี่จะได้ไปเจอตัวพวกนั้น ผมว่ามันยากไปหน่อยอ่ะ เวลามีตัวใหม่มาครับ มันก็แทรกอยู่ในตัวตู้เดิม ฉะนั้นตั๋วที่เป็นตู้ปกติเนี่ย ผมว่าเราสามารถหาคุกกี้จากช่องทางนี้ได้เลยก็คือเอ้ยเอาตั๋วสุ่มสุ่มสุ่มแต่อย่าไปใช้เพชรนะ ตู้นี้ผมไม่แนะนำให้ใช้เพชรเลย ห้ามใช้ไม่คุ้ม ตู้ที่พอจะโอเคที่จะใช้เพชรก็คือ 2 ตู้นี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ เพราะว่าผมว่า 2 ตัวนี้มันก็เก่งนะครับ ตัวครีมโซดาก็เป็นตัวตีประชิด damage ก็แรงใช่ไหมเข้าลายก็เป็นตัวยิงระยะไกล ส่วนตัวผมเองอ่ะเวลาลงด่านผมชอบเล่นเข้าลายมากกว่านะ รู้สึกว่าเอ้ยมันเคลียร์ด่านง่ายดี มันยิงระยะไกลอ่ะมันไม่ต้องวิ่งประชิด monster บางทีเจอ monster อยู่ไกลๆก็ยิงเอา มันจับถนัดมือดี แต่หลังๆผมก็มาเล่นครีมโซดานะครับเราจะควรสุ่มขนาดไหนพี่เราควรสุ่มหมดเลยไหม ตามที่บอกไปเราไม่ควรสุ่มหมด เราควรจะเหลือคริสตัลไว้ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งเนี่ยอาจจะผมว่า1,000 2,000 3,000แถวๆเนี้ยเป็นตัวเลขที่กำลังดี แล้วก็ถ้าเราเหลือแบบพี่อยู่ดีผมมีเพชร6,000อะไรเงี้ยสุ่มสักทีนึงได้ไหมพี่ ก็ได้นะ ผมว่าไม่ติดอะไรเป็นตัวเลขที่โอเค แล้วเราจะเอาเพชรที่เหลือเนี่ยไปทำอะไรพี่ ถ้าไม่ไปสุ่ม เกมนี้เนี่ยนอกจากการใช้เพชรในการสุ่มแล้วก็จะมีใช้อยู่อีก 2 อย่างที่ผมว่ามันก็คุ้มที่แนะนำเหมือนกันก็คือ 1 การใช้ซื้อหัวใจในการเล่นนะครับ คือเกมนี้เนี่ยเวลาเราตะลุยด่านหมดเนื้อเรื่องก็ใช้หัวใจใช่ไหมครับ การลง dungeon แห่งการเติบโตเนี่ยก็ใช้หัวใจ ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยมันใช้หัวใจไม่เยอะหรอก แต่สิ่งที่ใช้เยอะก็คือ dungeon แห่งการเติบโต ไม่ว่าจะเป็นการลงหาตัวขวด EXP การลงหาทอง หรือการลงหาเจ้าตัวหินเสริมพลังเนี่ยล้วนใช้หัวใจเนี่ยครั้งละ 20 หัวใจทั้งนั้น ซึ่งมันเป็นปริมาณที่ค่อนข้างเยอะและหัวใจเนี่ยมันจะค่อยๆฟื้นฟูเองอยู่แล้ว แต่ผมจะแนะนำว่าให้คุณเอาคริสตัลเนี่ยมากดซื้อหัวใจประจำวันด้วย ทีนี้เนี่ยตัวคริสตัลในการซื้อหัวใจประจำวันเนี่ยมันจะใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆ ต่อวันแล้วมันจะ reset ทุกๆวันใช่ไหมครับหมายถึงว่าครั้งแรกอาจจะผมจำเลขไม่ได้แล้ว100 200อะไรประมาณนั้นใช่ไหมแล้วพอครั้งหลังๆเนี่ยมันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆ เราจำเป็นต้องซื้อสุดทุกวันไหมพี่ ผมว่าไม่จำเป็นถ้าไม่ได้เป็นสายเติมหนักขนาดนั้น ผมว่าซื้อเนี่ยซื้อสักที2ที3ทีเนี่ยโอเคแล้ว เอาไว้ให้เราพอมีฟาร์มแล้วก็เราก็เหลือไว้ซื้อวันถัดๆไป คุณต้องอย่าลืมว่าเราไม่ได้เราถ้าเราเล่นเกมนี้แบบเล่นอาจจะเล่นชิลๆหรือเล่นจริงจังเนี่ยเราไม่ได้กะเล่นแบบวันสองวันเลิกอยู่แล้วอ่ะฉะนั้นอ่ะผมก็ไม่ค่อยเชียร์ให้ซื้อสุดทุกวันนะ ถ้าคุณไม่ได้เป็นสายเติมที่เยอะมากจริงๆก็ซื้อประมาณนึงเพราะว่าซื้อรอบหลังๆอ่ะมันแพงไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ก็ซื้อประมาณนึงอ่ะรอบ2รอบ3รอบผมว่ากำลังดีหรืออาจจะรอบ2รอบก็ได้นะ เพราะว่านอกจากการซื้อหัวใจแล้วเนี่ยก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการซื้อตั๋วลง raid นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนกรณีนั้นเลยก็คือยิ่งซื้อเรื่อยๆเนี่ย ตัวคริสตัลที่ใช้เนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ เช่นอ่ะผมซื้อ100ก่อนนะครับ100ปุ๊บซื้อรอบถัดไป200แล้ว ก็จะหลักการเดียวกันเลยก็คือยิ่งรอบหลังๆมันจะยิ่งแพง เหตุผลเดียวกันเลยก็คือผมคิดว่าตัวตั๋วในการลง raid เนี่ยช่วงแรกๆผมรู้สึกว่ามันคุ้มที่จะซื้อในการฟาร์มของนะ โดยเฉพาะคนที่เพื่อนๆที่ปลดถึงตัว raid boss ระดับ 4 แล้วเนี่ย อันนี้ยิ่งคุ้มเลยเพราะว่า raid นี้มันก็จะเป็น raid สุด raid ระดับสูงสุดในเกมของตอนนี้แล้ว ก็ควรจะซื้อตั๋วนะ ก็อย่างตัวผมเองผมซื้อประมาณ ตั๋ว raid ผมไม่ได้ซื้อสุดทุกวัน ผมซื้อประมาณวันละ 2-3 ใบ แล้วแต่เพชรแล้วก็แล้วแต่เวลาผมว่ามีเวลาลงขนาดไหน แต่ตัว raid เนี่ยซื้อแล้วมันต้องใช้เลยนะ มันดองไม่ได้ แล้วก็หัวใจเนี่ยจริงๆแล้วซื้อแล้วมันก็ใช้แป๊บเดียวก็เสร็จอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าคนที่เติมเหมือนจะต้องเติม pass ใช่ไหมมันจะกดฟรีได้ แต่ถ้าไม่ได้เติม pass ลงเลยพวกนี้ผมว่าก็ไม่ยากนะ ลงแป๊บเดียวจบ raid เนี่ยช่วงแรกๆอาจจะลงยากหน่อยเพราะว่าคนในเซิร์ฟอะไรเงี้ยพลังอาจจะยังไม่เยอะหรือลงกันไม่เป็น แต่เดี๋ยวสักพักเนี้ยลง raid ก็ไม่น่าจะใช้เวลามากนะครับ ฉะนั้นโดยสรุปภาพรวมอีกทีหนึ่งก็คือตัวคริสตัลเนี่ยผมแนะนำว่าใช้ในการซื้อหัวใจจะเป็นสิ่งที่คุ้มที่สุดนะในมุมมองของผม ซื้อต้องไม่จำเป็นต้องซื้อสุดก็ได้ แต่ควรจะซื้อติดหน่อยสัก ผมว่าทีสองทีกำลังดี ที่มันจะไม่ใช้เพชรมากเกินไป แล้วก็ใช้ซื้อตั๋ว raid ด้วยนะครับ ส่วนการสุ่มคุกกี้ก็ไม่ควรสุ่มทั้งหมดนะ ควรติดไว้หน่อย หรืออาจจะสุ่มเอาแค่แบบการันตีก็พอมั้ง แล้วเอาจริง ๆ แล้วเกมนี้เนี่ยในช่วงแรกๆอะครับ ตัวคุกกี้ที่ใช้ในการตะลุยด่านหรือโหมดอื่นๆหลายๆโหมดอาจจะไม่ใช่ทุกโหมดนะ ส่วนใหญ่ใช้ไม่กี่ตัวหรอก เท่าที่ผมเห็นก็สักตัว 2 ตัวก็เต็มที่ หรือแม้กระทั่งสุดท้ายอ่ะเราสุ่มไปเยอะๆก็ตามอะครับ คุณจะติดปัญหาอย่างหนึ่ง อันนี้ผมเจอเลยก็คือ ไม่มีทรัพยากรไปทำดาวเฮ้ยไม่มีทรัพยากรไปทำเลเวล ก็คืออย่าง ID ผมอะตอนแรกผมเริ่มจากข้าวลายใช่ไหมแล้วผมมาเปลี่ยนมาทำเจ้าตัวครีมโซดา ปรากฏว่ามันไปไม่สุดทั้งสองตัว ซึ่งสมมุติว่าถ้าผมแบบไม่ได้ทำครีมไม่ได้ทำข้าวลายเนี่ยครีมโซดาตอนนี้ผมเลเวล60ไปแล้ว แต่แค่พอผมทำข้าวลายก่อนแล้วมาทำครีมโซดาตามมาทีหลังอะมันใช้ของเยอะ คุณดูดิการอัพเลเวลทีหนึ่งอะมันใช้เงินแบบอันนี้เลเวล57ไปเลเวล58เนาะใช้เงินตั้ง300,000ใช้อันเนี้ยตั้ง 60 ซึ่งเมื่อเราเล่นเนื้อเรื่องจบหมดแล้วเนี่ยไอตัวที่เป็น chapter เนี่ย มันก็จะไม่ได้หาตัวเงินหรือตัวขวดน้ำยาง่ายขนาดนั้นแล้ว คุณก็ต้องมาวนฟาร์มที่ dungeon แห่งการเติบโต ซึ่งก็กลับไปคำเดิม มันใช้หัวใจในการเล่น ฉะนั้นเราต้องวางแผนการใช้คริสตัลในการซื้อหัวใจให้ดีๆ ผมว่ามันค่อนข้างสำคัญมาก แล้วก็พอสมมุติว่าถ้าเราซื้อหัวใจเรื่อยๆใช้เรื่อยๆอะไรเงี้ยเลเวลรถไฟเราก็จะเพิ่มใช่ไหมเพราะว่ามันได้จากการลงนั่นลงนี่ เราก็จะได้รับของไอเทมมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย อย่างผมเนี่ยก็จะเลเวล30แล้วอ่ะเดี๋ยวกดให้เลเวล30สักทีหนึ่งผมต้องการเงิน แต่ผมยังไม่ได้เล่นปลดอันนี้เลยกดอันนี้ไปก่อนนะครับ ผมต้องการเงินไปอัพเจ้าตัวนี้มากเลยอัพเลเวลครีมโซดาไปไม่ถึงสักที นี่ level up ยัง อัพเรียบร้อยเนี่ยพอเราอัพเลเวลพอเราซื้อหัวใจอะครับเราก็จะอัพเลเวลรถไฟได้ใช่ไหมเราก็จะได้ของเพิ่มเติมทุกครั้งที่เลเวลเราอัพอีกอันนี้ผมเหมือนผมเลเวลนี้ ผมจะได้เป็นเจ้าตัวไอ้ ที่สุ่ม artifact ทั่วไปเนี่ยเห็นไหมของมันก็จะมีตั๋วสุ่มคุกกี้ artifact เพชรอะไรเงี้ยตรงนี้ก็จะช่วยให้เราหาได้เยอะเหมือนกันสำหรับพวก artifact แล้วก็ดาว สุดท้ายอ่ะไอ้ตรงนั้นอ่ะมันก็กลับไปที่เหมือนเดิมอ่ะมันต้องใช้หัวใจเยอะ ฉะนั้นอ่ะเผื่อเพชรเผื่ออุ้ย <laughs> เผื่อคริสตัลสำหรับการซื้อหัวใจด้วยนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ